สวัสดีค่ะลูกค้า
พี่คะ พี่คะ มี S24 Ultra ไหมคะ
มีค่ะ ลูกค้าสนใจจะเป็นสีไหนคะ
สนใจสีไทเทเนียมแบล็คค่ะ
อ๋อได้ค่ะลูกค้า
Samsung S24 Ultra พลังชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy เทคโนโลยี Neural Processing Unit หรือ NPU ซึ่งประมวลผลด้วย AI ที่จะทำให้ทุกอย่างลื่นไหล รวดเร็ว ไร้รอยต่อ นำด้วยกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว ความจุแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 45 วัตต์ วัสดุไทเทเนียมแข็งแรงทนทานกว่าเหล็กทั่วไป กระจกหน้าจอ Corning Gorilla Armor ช่วยลดแสงสะท้อนได้ประมาณ 75%พร้อมคุณสมบัติป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่ากระจกทั่วไปถึง 4 เท่า สำหรับลูกค้า AIS รายเดือนเดิมที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป จะได้รับส่วนลดตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 5,400 บาท อย่าลืมแวะมาสอบถามกันเยอะๆนะคะ